เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอานายกสูงสู้สู้ นายกสูงสู้สู้
เบอร์หนึ่ง
ครับผมครับ
มานะครับ
อยู่ยังไงแค่เลย เพิ่นจะมานี่เพิ่นจะมานี่ครับ
ระเบียบนะจัดระเบียบนะจัดระเบียบนะ
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้ผมขออนุญาตไลฟ์ทีละกลุ่มนะครับพอดีกลุ่มหมายเลข1ออกมาแล้ว
ไปยังไงล่ะมาแล้วเดี๋ยว
สักครู่นะครับ ตอนนี้ผู้สมัครเบอร์หนึ่งผู้ถูกปล่อยออกมาจากเขตเลือกตั้งนะครับไอจำนวน การรับสมัครเลือกตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ผู้สมัครหมายเลข2ต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปทีละเบอร์นะครับ โอเคครับนี่ก็คือผู้สมัครหมายเลข1ถึงหมายเลข6นะครับกลุ่มนครหมากแข้ง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ หมายเลข2ครับหมายเลข2อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียน เทศบาล6นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับวันนี้มีผู้สมัครที่เป็นกลุ่มอยู่ทั้งหมด2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มนครหมากแข้งแล้วก็กลุ่มพลังอุดร คนเยอะครับ มาดู ผู้สมัครอีกเบอร์นะครับ <laughs> อยู่คนละฝั่งของอาคาร เดี๋ยวเราไปดู เบอร์2
ไปขึ้นรถเลยไป
ไป
อ๋ออยู่สมจิตเป็นคนอ่ะ สมจิตเชิดเหรอ เอารอสมจิตเชิด
สอง <laughs> ครับผม วันนี้ไปที่ไหนบ้างครับท่านจะขึ้นรถแห่แล้วครับ
ก็ขึ้นรถแห่ครับไป ไอ้หลักเมืองก่อน
ก่อนอ๋อ
แล้วจากหลักเมืองก็ไปศาลเทพารักษ์
ครับผม
แล้วก็ไปกรมหลวงประจักษ์สุดท้ายก็ศาล ปู่ย่า
ครับผม
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับเลิกดีไหมครับ
ก็เลิกดีฮะเพราะผมไม่อยากได้เบอร์หนึ่ง
ครับผม ทำไมนะ
เพราะว่าคราวที่แล้วผมได้เบอร์หนึ่งแล้วไม่ได้ มันเลยติดตาติดใจผมอ่ะ ใช่ไหมจำได้ไหมที่ผมลงครั้งแรกอ่ะ
ครับผม
ผมได้เบอร์หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม แต่นั้นผมต้องการเบอร์สอง
ครับผม
เนี่ย ไม่ได้ นะฮะ
ครับผม ฝากอะไรถึงชาวเทศบาลนครไหมครับท่าน
ก็ฝากครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ นะเพราะว่ามันอะไรผลงานอะไรมันก็เหมือนที่ประชาชนได้รับทราบนะ
ครับ
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับบ้านเมืองเข้าไปไกลแล้วครับ
ครับ
นะฮะบ้านเมืองเข้าไปไกลแล้ว
ครับเอ็ม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันฮะ นะ
วันนี้ส่งทุกเขต
ทุกเขตครับ
ส่งครบทุกเขต
ทุกเขตนะเขตละ6คน4เขตก็24คน
ครับ
ครบนะครบ
ครับ
เราเตรียมความพร้อมมา4 ปีกว่าแล้วครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้วางแผนในการเลือกให้หาเสียง
สิ่งที่อยากเห็นเทศบาลนครอุดรธานีเปลี่ยนไปคือยังไงบ้างครับท่าน
นะ ก็หนึ่ง คือทุกอย่างเนี่ยนะ เราต้องทันในกลุ่มของอาเซียน แล้วสมัยนี้เทคโนโลยีอะไรต่างๆมันไปไกลแล้วครับ ไม่ต้องงานดูบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเข้าไปถึงไหน แต่พวกเราเนี่ยยังย่ำอยู่กับที่ฮะ นะย่ำอยู่กับที่ เราไม่อยากมองไปรายละเอียดเท่าไหร่แต่เรามองว่ามันอยู่กับที่ นะฮะ
ฝากเชิญชวนชาวเทศบาลนครมาใช้สิทธิเลือกตั้งครับ28นี้ครับผม
ครับก็อยากให้ประชาชนชาวเทศบาลนครอุดรธานีเนี่ยให้มาใช้สิทธิ์เพราะส่วนมากในท่านจะไม่ค่อยไปใช้สิทธิ์ สถิติที่ผ่านมาในน่าตกใจนะครับ ฉะนั้นหนึ่งเสียงของท่านเนี่ยมีความหมายครับของพวกเราเราต้องการยกทีมฮะ เพื่อเข้าไปบริหารครับ
ครับ สุดท้ายครับขอสโลแกนนะครับเบอร์2
และหนึ่งสองสาม เบอร์สองต้องเบอร์สอง
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับเดี๋ยวขึ้นรถต่อใช่ไหมครับแม่
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปที่นู่น
โอเคครับ ครับผม เดี๋ยว ต้อง เท่าเทียมกันครับต้องวิ่งไปสัมภาษณ์ท่านนายกผู้สมัครนายกอีกฝั่งหนึ่งด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ผม สัมภาษณ์ท่านวีรวัฒน์ผู้สมัครของกลุ่มพลังอุดรแล้วแต่ยังไม่ได้ฟังทาง กลุ่มนครหมากแข้งนะครับ หลายๆคนที่แจ้งเรื่องของการอยู่ใกล้ชิดกันเกินไปตอนนี้ตอนก่อนเข้ามานี่เขามีการตรวจไข้ กันประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง ท่านนายก โอเค โอเค ของกลุ่มที่คนเยอะครับ
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ
ดีใจร้าย
ขอบคุณครับคุณอภิญญาเดี๋ยวผมให้เขาถ่ายรูปก่อนนะครับรู้สึกว่าทางนี้ก็มี รูปแบบการจัดทีมถ่ายรูป ด้วย นโยบายเด่นๆของทาง เดี๋ยวคงจะมีผู้สื่อข่าวรายงานมาจากเทศบาล ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าวันนี้เราส่งทีมข่าวไปทั้งหมด3เทศบาล เรียบร้อยนะครับ ท่านนายกครับ รบกวนสอบถามนโยบายเด่นๆกับแนวทางการหาเสียงหน่อยครับ ครับผม เป็นไลฟ์สดนะครับครับผม ครับผม นโยบายในการ ทำงานปีนี้ครับ
ในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าพวกเราเองนะครับตั้งใจที่จะทำงานที่พวกเราได้ค้างคามานะครับทั้งโครงการต่างๆที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่จะทำให้เมืองอุดรธานีเราเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนรวมทั้งพวกเราจะมีสโลแกนว่าทำทันทีทำทั่วถึงและทำต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับประโยชน์ทุกๆสิ่งครับอย่างเท่าเทียมกันข้อสำคัญที่สุดก็คือการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลให้เขาสามารถได้รับบริการที่ดีรวมทั้งสะดวกรวดเร็วทันสมัยนะครับแล้วก็สิ่งที่พวกเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั้นก็คือเรื่องการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับด้านสาธารณสุขรวมทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งเราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับสุดท้ายอยากให้เชิญชวนชาวเทศบาลนครใช้สิทธิเลือกตั้งครับ
ครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในวันที่ 28 มีนาคมนะครับ เชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันในการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเลือกคนดีเลือกผลงานเลือกสิ่งที่ทุกท่านนั้นได้เห็นเป็นประจักษ์นะครับอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณหมายเลข1กลุ่มนครหมากแข้งนะครับเขต1เขต2เขต3หมายเลข1ถึงหมายเลข6และเขต4ครับหมายเลข2ถึงหมายเลข7ยกทีมครับอิทธิพล อิทธิพล
โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ ไลฟ์สดเช้าวันนี้นะครับ อยู่ที่ การเลือกตั้งเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ เป็นสทกับนายกเทศมนตรี เดี๋ยวคงจะมีผู้สื่อข่าวรายงานจากเทศบาลใกล้เคียงนะครับหนองบัวหนองสำโรงแล้วก็บ้านจันทร์รายงานเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ